วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับวัยรุ่นมาแนะนำอีกตัวหนึ่งครับนี่คือ vivo Y20s เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับหลังจากที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปรีวิว vivo Y12s สมาร์ทโฟนสำหรับวัยรุ่นราคาประหยัดกันไปแล้วนะครับก็มีน้องคนหนึ่งครับเป็นผู้ชมนะครับ inbox มาหาผมเลยมาถามผมว่าพี่หลามขาถ้าหนูเนี่ยมีงบประมาณเยอะกว่า vivo Y12s ขึ้นไปอีกสัก step หนึ่งนะคะอยากจะให้พี่หลามช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นไหนดีโอ้โหเหมือนน้องเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า vivo เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีรุ่นพี่ของ Y12s อีกตัวหนึ่งกำลังจะเปิดตัวเลยเนี่ยเปิดตัวกันสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวนี้นะครับจะมีสเปคที่สูงขึ้นอีกหนึ่ง step แล้วก็มีความน่าใช้มากขึ้นนะครับทุกอย่างก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นคือเป็นสเปคที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเองถามว่าราคา up ขึ้นมาขนาดไหนก็ขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ 6xxx 6,000 กว่าบาทครับ 6,000 กลางๆนะครับน่าใช้มากเลยไปดูเลยครับ vivo Y20s vivo Y20s นะครับเป็นสมาร์ทโฟนในระดับราคากลางๆนะครับประมาณ 6,000 กว่าบาทที่ทาง vivo เน้นจัดสเปคมาเพื่อให้ผู้ซื้อทุกคนนะครับรู้สึกว่าได้ของแบบครบๆเพียงพอต่อความต้องการเลยคือหลายคนจะตัดสินใจยากนะครับว่าสมาร์ทโฟน 6,000 กว่าบาทนะครับกับสมาร์ทโฟน 7 8,000 9,000 หมื่นหมื่นต้นดูสเปคแล้วตรงระยะเนี่ยมันจะคลุมเครือกันมากทำให้ตัดสินใจยากแต่ถ้าคุณมีงบต่ำสุดคือ 6,000 กว่าๆ 6,000 กลางๆคุณเลือกตัวนี้เนี่ยถือว่าได้ของครบๆเลยผมยกตัวอย่างให้อย่างเช่นแบต 5,000 มิลลิแอม RAM 8 กิก ROM 128 กิกกล้องหลัง 3 ตัวนี่ฮะดูเรื่องพวกนี้ครับนี่คือ 6,000 กว่าบาทก็ได้ของแบบนี้เหมือนกันคือถ้าคุณเพิ่มงบขึ้นไปนะครับไปเป็น 8 9,000 หรือหมื่นหมื่นต้นคุณก็ได้ RAM 8 กิก ROM 128 กิกอยู่ดีใช่ไหมครับกล้อง 3 ตัวอาจจะมีสเปคกล้องความละเอียดที่ไม่เท่ากันแต่ตัวนี้ก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะแค่ความละเอียดไม่เท่าเท่านั้นเองนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้น vivo Y20s ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีระดับราคาที่คุ้มค่าที่สุดละใน range นี้นะครับในระดับกลางๆนะเรามาดูรายละเอียดกันครับมีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลย vivo Y20s นะครับมาพร้อมกับดีไซน์บางและเบา บางเพียง 8.41 มิลลิเมตรนะครับและเบาเพียง 193 กรัมนะครับฝาหลังนี่เรียบสนิทเลยเป็นกระจกขอบโค้ง 2.5D นะครับใสกิ้งเงา glossy มากๆนะครับสีนี้ชื่อว่า Obsidian Black นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากหินภูเขาไฟที่แบบว่าเผาไหม้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยกลายเป็นสีดำเงาและมีเงาที่ลึกมากๆสวยงามจริงๆนะครับแผงกล้องนี่เหมือนรุ่นพี่เลยนะฮะสวยจริงๆเหมือนมือถือรุ่นแพงๆเลยโอ้โห เจ๋งจริงๆครับ แล้วเขาก็มีอีกสีหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Purist Blue นี่มี 2 สีให้เลือกนะ พลิกมาดูด้านหน้าบ้างครับ นี่คือจอ IPS ขนาด 6.51 นิ้ว เป็นจอ Halo FullView Display นะครับ ความละเอียด HD+ ซึ่งถือว่าเป็นจอ IPS ที่มีความสว่างมาก ๆ เลย ผมลองสืบค้นลงไปในข้อมูลดูนะครับ vivo บอกว่านี่คือจอชนิดที่เรียกว่า In-Cell Display นี่ In-Cell Display คืออะไร คือจอที่เขาลดชั้น layer ของจอลงนะครับ โดยการเอาส่วนที่เป็นชั้นทัชสกรีนไปรวมกับชั้นที่เป็นจอแสดงผลของ LCD เลยพอรวมกันปุ๊บเนี่ย layer ของจอมันน้อยลง มันทำให้จอสามารถส่องสว่างได้มากขึ้น สีสันสดใสมากขึ้น แล้วก็มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นจอที่ดีมากๆนะ ตอนนี้ใช้ความสว่างอยู่ที่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ยังเร่งได้อีกครึ่งหนึ่งเลย สว่างดีมาก แต่ vivo บอกว่านี่เป็นจอที่ถนอมสายตาด้วยนะ เพราะว่าสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่ม power ตรงนี้ด้วยนะครับ ใช้เวลาสแกนได้อย่างรวดเร็ว 0.22 วินาที ถ้าไม่อยากสแกนนิ้วใช้สแกนหน้าก็ได้ vivo เรียกว่า Face Wake มาดูเรื่องของสเปคเครื่องกันครับ vivo Y20s นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 460 RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับ ในระดับราคานี้เนี่ยผมว่าถูกใจคนตรงเรื่องของจำนวน RAM และก็จำนวน ROM นะครับ เพราะว่าในแบรนด์ระดับท็อปๆเนี่ยบางยี่ห้อเขายังให้ RAM มาแค่6 GB บางยี่ห้อยังให้ ROM มาแค่ 64 GB อยู่เลยนะครับ 6,000 กว่า คนส่วนใหญ่อยากได้ RAM 8 GB ROM 128 ครับ เพราะว่ามันเป็นจำนวน RAM และ ROM ที่เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเขาจัดมาได้ถูกใจคนมากๆ ส่วนชิปเซ็ต Snapdragon 460 เป็นยังไงเหรอครับ หลายคนน่าจะไม่เคยลอง แล้วก็ไม่รู้เห็นเป็นซีรีส์ 4 อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะมีพลังงานพอหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วดีนะครับ เพราะว่า 460 ตัวนี้เป็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมตัวใหม่ ซึ่งเมื่อ Nano Review นะครับเว็บไซต์เมืองนอก เขาเอาไปเปรียบเทียบกับ Snapdragon รุ่นพี่อย่าง Snap 665 นะครับ ผลออกมาเนี่ย 460 กับ 665 ได้คะแนนพอๆกันเลย ไม่ทิ้งกันเลย เพราะว่า 460 มันมีโครงสร้างที่ใหม่กว่านะครับ มันก็เลยทำคะแนนได้ใกล้เคียงกับ 665 เลย นั่นหมายความว่าอะไรครับ CPU ระดับกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 4 หรือซีรีส์ 6 นะครับ ถ้าเป็นคนละสถาปัตยกรรม มันทำงานได้ใกล้เคียงกันมากๆ ไม่รู้สึกเลยว่าช้ากว่านะครับ performance นี่ใกล้กันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังประมวลผล หรือว่ากราฟิก หรือว่าการประหยัดแบตนี่พูดถึงเรื่องแบตต่อด้วยเรื่องแบตเลยครับ แบตเตอรี่ให้มาเยอะถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับ โอ้โห ใช้งานตั้งแต่เช้ายันค่ำสบายๆ แน่นอน แล้วก็ให้ชาร์จเร็วมาด้วยนะครับ เป็น FlashCharge 18 วัตต์ ที่สามารถชาร์จ 0 ถึง 70% ได้ภายในเวลา 19 นาที นอกจากนี้นะครับ vivo ยังมีระบบ AI ที่ช่วยให้ตัวเครื่องสมาร์ทโฟนนั้นประหยัดพลังงานด้วยนะครับ สามารถผ่านการทดสอบการดู YouTube ได้นานถึง 15 ชั่วโมง ลองเล่น PUBG ได้นานถึง 9 ชั่วโมง โอ้โห ถือว่าประหยัดแบตมากๆ แล้วถ้าแบตเหลือสมมติเย็นๆค่ำๆมาแบตเหลือ ใจดีแบ่งเพื่อนให้ด้วย <laughs> นะฮะสามารถทำ reverse charging นะครับ คือถ้าคุณมี OTG ซึ่งต้องไปซื้อแยกต่างหากนะครับ ก็สามารถเสียบสายแล้วก็ชาร์จไฟให้กับสมาร์ทโฟน เครื่องของเพื่อนที่หมดได้ด้วยสุดยอด มาถึงเรื่องของสเปคกล้องกันบ้างครับ vivo Y20s มาพร้อมกับกล้องหน้าขนาดความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ เมื่อคุณเข้าไปในเมนูกล้องคุณจะเห็นว่ามีเมนู AI Face Beauty ที่ช่วยปรับสภาพผิวและผิวหน้าคุณให้นวลเนียน สวยสมวัย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ สามารถปรับสภาพผิวและใบหน้าให้เหมาะสมตามแต่ละช่วงวัยได้ ถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนนะครับ อยากถ่าย portrait เหรอ กดเข้าไปที่เลนส์เลือกเป็น bokeh ครับ คุณก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอ หรืออยากจะถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด Full HD ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าอย่าไปเพ่งเล็งที่ตัวเลขความละเอียดของกล้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับกล้องจะถ่ายสวยไม่สวยอยู่ที่ซอฟต์แวร์ครับ นี่ไม่เชื่อไปดูพลังการเซลฟี่ของ Y20S ตัวนี้จากนางแบบของเราครับ
สวยงาม <laughs>
ต่อด้วยกล้องหลังครับ กล้องหลัง Triple Camera หรือกล้องหลัง 3 ตัวนั่นเองนะครับ เลนส์หลักความละเอียด 13 ล้าน และตามด้วยเลนส์ bokeh 2 ล้าน ปิดท้ายด้วยเลนส์ super macro อีก 2 ล้าน เลนส์ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับจะทำงานร่วมกับระบบ AI ที่คอยประมวลผลภาพให้สว่างสดใส เปิด HDR ก็เฉลี่ยแสงหน้าหลัง และทำให้สีสันสวยสด ไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพนิ่ง หรือถ่ายวิดีโอนะครับก็ถ่ายได้สวยด้วยกล้องของ Y20S จบจากเรื่องของกล้องนะครับมาเรื่องของ ROM กันบ้างนะครับ FunTouch OS เวอร์ชัน10.5 ที่อยู่ใน vivo Y20s ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือระบบ Multi Turbo เวอร์ชัน3.0 ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ใน vivo ทุกๆ รุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นเรือธงลงมาจนถึงรุ่นระดับกลางแบบนี้เลยนะครับตัว Multi Turbo ที่ใช้ได้ในรุ่นนี้จะมี 2 ฟังก์ชันด้วยกัน นั่นก็คือ Center Turbo แล้วก็ AI Turbo ครับ Center Turbo ทำอะไร Center Turbo เนี่ยจะช่วยให้เปิดปิดแอปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย ส่วน AI Turbo หลังจากที่คุณใช้งานแอปอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีไฟล์ขยะหรือว่า temp file นะครับ AI Turbo ก็จะจัดการกับ temp file จัดการกับ cache เคลียร์แรมให้ทุกครั้งที่คุณปิดแอป หรือออกจากแอปนั้น คุณสามารถใช้งานแอปอื่นได้อย่างไหลลื่นทันทีทำให้เครื่องทำงานได้อย่างไหลลื่นไม่สะดุดนะครับ และปิดท้ายด้วย Ultra Game Mode เวอร์ชัน8.0 มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาในการเล่นเกมถึง 3 เรื่องด้วยกัน ไปลองเล่นเกมกันเลย มือถือวัยรุ่นต้องให้เด็กวัยรุ่นเล่นเกมครับนี่ตอนนี้ผมมีเด็กวัยรุ่นอยู่ 2 คนอยู่ตรงนี้นะครับโทษครับน้องชื่ออะไรครับ
แพทครับ
เหรอครับ ลูกใครครับ
พี่หลามครับ
อ๋อลูกพี่หลามนะครับ ส่วนคนนี้ชื่ออะไรครับ
พีทครับ
ลูกใครครับ
พี่หลามครับ
อ้าวลูกพี่หลามอ้าวลูกพี่หลามทั้งคู่เลยนี่อ้าวเดี๋ยวมาดูเด็กเล่นเกมกันนะครับไป
Hardpoint identified. It's too close. Fight harder. Hardpoint locked down. We've taken the lead.
โอ้โหยิงกระหน่ำเป็นไงเป็นไง CPU ตัวนี้ลื่นไหมลื่นดีมากนะโอ้โหลื่นดีนะโอ้โหเป็นไงยิงคล่องเลย
ลื่นนะครับ
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวโอ้โหไปเลยไปไปโอ้โหนี่กำลัง Call of Duty นะครับ สุดยอดสุดยอด
Sentry gun ready for deployment. Hardpoint lost.
Hardpoint contested. Hardpoint identified. Friendly airstrike incoming. Hostiles have captured the hardpoint.
นี่เป็นไงภาพในเกมไหลลื่นไหมครับ
ลื่นครับ
ไหลลื่นนะครับโอ้โหเป็นไงโอ้โห RAM 8 GB ROM 128 Snap 460โอ้โหถูกใจวัยรุ่นไหม
ถูกครับ
สุดยอดนะแล้วเขายังมีฟังก์ชันที่แบบว่าเป็นโหมด e-sport นะครับก็คือเวลาเราจะเข้าเกมเนี่ยสมมุติว่ามันมีเคาน์ดาวน์นะครับก็จะมีเปิดให้แจ้งเตือนได้ด้วยว่าจะไปแจ้งเตือนคือเราอยู่หน้าจออื่นก็ช่างนะสามารถแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอย่างเช่นที่ว่าปัดมาด้านซ้ายนะครับก็จะมีเมนูที่แบบว่าเรียกมาบันทึกภาพหน้าจอได้อย่างรวดเร็วหรือว่าตัว Ultra Game Mode เนี่ยมันสามารถเปิดโหมด e-sport เพื่อที่จะทำให้การรบกวนในระหว่างเล่นเกมเนี่ยน้อยที่สุดนี่เป็น setting เลยนะฮะสุดยอดเลยนี่โอ้โหยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hunter killer drone ready for deployment. Hardpoint contested. Sentry gun ready to deploy. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
เจ๋งมากโอ้โห สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ดีไหมครับ vivo Y20s
ดีครับ
ดีไหมครับพีท
ดีครับ
คนนี้ไม่ได้เล่นนะแต่มายืนให้กำลังใจ <laughs> หันไปชูมือให้กล้องหน่อยชูมือให้กล้องเย้
Hostiles have the hardpoint. Hunter killer drone on standby. Hardpoint is ours. Hardpoint locked down.
นอกจากนี้นะครับยังมีอีก 2 ฟีเจอร์ที่น่าสนใจใน Y20s นี้นะครับหนึ่งคือ Easy Share ครับเป็นการแชร์ไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอแบบไร้สายแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าใครที่ใช้มือถือที่มีฟังก์ชันนี้นะครับก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้เลยอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆอีกตัวหนึ่งคือ iManager ครับตัวนี้เป็นแอปที่ช่วยจัดการสิ่งต่างๆในเครื่องเรานะครับไม่ว่าจะเป็นล้างไฟล์ขยะตรวจสอบความปลอดภัยสแกนไวรัสจัดการกับปริมาณการใช้ข้อมูลบางทีมีแอปอัปเดตนะเราไม่ได้เข้าไปดูใน store ตัวนี้ iManager สามารถแจ้งเตือนเราได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถตั้งข้อมูลเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่ได้อีกนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยลองไปใช้ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ รีวิวครบทุกเรื่องแล้วสำหรับ vivo Y20s ตัวนี้นะครับเขาเปิดราคามาที่ 6,599 บาท ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าใช้มากๆเลยนะครับใครที่มีงบประมาณและกำลังมองหาสมาร์ทโฟนใหม่ในงบเดียวกันนี้นะครับผมว่าตัวนี้เลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับเขาจะเริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับใครที่มองหาสมาร์ทโฟนกำลังจะซื้อใหม่รอเลยครับวันที่ 5 แล้วไปจับตัวจริงที่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับมีขายที่ vivo Brand Shop นะครับแล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายทุกสาขาทั่วประเทศไปจับดูปุ๊บเนี่ยลองกล้องลองฟังก์ชันลองเล่นเกมดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าตัวนี้คุ้มจริงๆ